So we have new neighbors up here. Oh. West Ostheimer.
เราจะไปเก็บเห็ดกันจ้ะ ตอนเช้านี้ นี่มีตะกร้าเรียบร้อย กลับมาจาก阿拉斯ก้า ป้าข้างบ้านก็โทรมาเรียกเลยว่าเห็ดเยอะแยะมาก เรียกให้เราไปเก็บเห็ด เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะเยอะแค่ไหน
If they look firm and clean, yes. But they gotta look firm and clean.
นี่เห็นไหมทุกคน สวยมาก
And they can get real soggy after a while.
นะ มีอยู่ทั่วเลย อันนี้ต้องเอามีดตัด นะเหลือขั้วมันไว้ ให้มันขึ้นต่อปีหน้า ได้ละ เดี๋ยวขอเอาตรงมุมนี้ก่อน เนี่ยต้องต้องเอาใช้มีดตัดละ จะเหลือขั้วมันไว้เดี๋ยวจะมาฝั่งนี้ทุกคน จะเลือกเก็บดอกเล็กๆที่มันยังไม่มีรอยแทะกิน เนี่ยบางทีมันซ่อนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยต้องมองดีๆเพราะดีบางทีมันใบไม้มันกลบอยู่แล้วฝนมันตก มันเปียกแล้วมันก็กลบอยู่อันนี้ก็สวย โอ้ this one's up สวย Okay, I'm gonna get in here. Oh, use a knife and cut it.
Here. อู้เยอะ เยอะเลย สวยเนาะอันนี้เนาะบ๊อบโอเคเนี่ยทุกคนมันมีอยู่ทั่วเลยต้องสังเกตให้ดีๆนะเนี่ยเพราะว่า บางทีมันใบไม้มันกลบอยู่นะ เยอะอะเก็บไม่หมดหรอก ก็เก็บเอาไว้เอาเก็บเอาแค่บางส่วนแค่นั้นนะเห็นไหมอันนี้งามงาม อ่ะได้สองดอกตรงนี้ ได้มาละสองดอก อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยใบไม้มันกลบอยู่มันจะเป็นดอกเล็กๆ อืม เอาไหมอันนี้อันนี้ไม่เอาดีกว่าดอกเล็กเกินไม่เอาละปิดไว้ ทุกคนดูตรงข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวจะซูมดูให้ใกล้ๆแต่มันจะต้องมุดเข้าไปในป่านิดนึงนะ เนี่ยโอ้โหเห็นไหมเต็มหมดเลยเหลืองเต็มหมดเลยแต่ต้องมุดเข้าไปนะ เนี่ย แต่ขวัญจะไม่มุดเข้าไปละเพราะว่าเก็บเอาแถวๆข้างทางนี่แหละเพราะว่ามันเยอะเก็บไม่หมดหรอก เยอะจริงๆอ่ะเยอะจริงๆ อืม ว้าวว้าวว้าวโอเคตกลงบ๊อบจะมุดเข้าไปเก็บ Pick a good one. Yeah, this one looks good. Yeah. อืมอันนี้สวย ตัดเอาอันนี้อันนี้สวย นี่พอดีเห็นอยู่ตรงพุ่มตรงนี้ ดูเหมือนมันจะสวยนะเดี๋ยวจะมุดเข้าไปดูเออสวยจริงๆว่ะอันนี้ อันนี้สวย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ดีกว่า สวยนี่ดอกนี้ก็สวย อุ้ย เยอะอะ ยิ่งตัดยิ่งเจอ เนี่ยเห็นไหมใบไม้มันปิดอยู่ ต้องมองดีๆ อืมอันนี้เอาดอกเดียวแล้วกัน สวย อุ้ยดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็สวยเนี่ย อุ้ยงามงามงามดอกนี้งาม ล้นตะกร้าแล้วแต่ต้องอยากเก็บอยู่อะ อ่ะบ๊อบ <laughs> ล้นตะกร้าแล้วแต่ยังอยากจะเก็บอยู่
You gonna
ฮะ
you gonna cook them?
How you gonna cook it? Okay. Here. เยอะมากเยอะจริงๆเยอะจริงๆ โอ้ยอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย อย่า เอานี่ดีกว่าอันนี้สวยกว่า อ่ะ ได้เยอะแล้วอะเต็มตะกร้าแล้วอะ คนดูตรงในนั้น เต็มหมดเลยเห็ดทั้งนั้น นี่ได้มาละเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวจะออกไปละพอแล้วสำหรับวันนี้ เยอะแล้ว เป็นไงล่ะทุกคนนี่เห็นไหม พอละจริงๆนะ มันมีอีกเยอะมาก เก็บไม่ไหวเอ้านี่นี่เห็นไหมเห็นไหมพอเดินออกมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นปะ แต่เราจะ อดไม่ได้เนาะจะไม่เก็บเนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างทางนี่เองนะเนี่ยเห็นไหม โอ้ ดู เยอะมากอะดูข้างในนั่นก่อนโอ้เยอะขนาดเยอะขนาด โอ้ยปาด เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยเจ้า นะทำไมมันเยอะขนาดนี้ ตาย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 เยอะมากเยอะมากเก็บไม่ไหวแล้วเนี่ย อ่ะ อดใจไม่ไหวเอาสักหน่อยแล้วกันเอาแถวใกล้ๆเนี่ยตรงข้างถนนนี่แหละ ตรงข้างทางเดินนี่แหละ คือ เอาไปเยอะก็กินไม่ทันน่ะนะ เนี่ยแต่เห็นแล้วมันก็อดที่จะเก็บไม่ได้นะมันสวยนะเนาะเนี่ยเห็นไหม สวยอะสวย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  สวย เอา เนี่ยเห็นไหมขนาดเต็มตะกร้าแล้วนะยังอยากจะได้อีกนะเนี่ย เยอะเกินน่ะ ขออีกสักหน่อยแล้วกัน เนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอันนี้เอาได้นี่อยู่ ออกจากป่ามาละ เห็นไหมว่าได้เยอะขนาดไหน อันนี้เฉพาะตะกร้านะ มีอีกถุงหนึ่งที่บ๊อบแกหิ้วออกไป คือไม่ไหวแล้วมันยังยังมีอีกเยอะ เก็บไม่หมดหรอก เอาเท่าที่พอกินละกัน เต็มที่แล้ววันนี้ แค่นี้ล่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย